เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเก็บความทรงจำด้วยการหาเห็ดด้วยกันนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงฤดูกาลของเห็ดที่ออกนะครับก็คือเห็ดปลวกเห็ดโคนนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เห็ดออกเยอะมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เรารอมานานแสนนานนะครับปกตินะครับเขาจะออกช่วง ช่วงที่แบบพฤษภามิถุนายนนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับ ออกหลังออกช้ามากๆเลยนะครับทุกคนและนี่นะครับเห็ดของเราที่เราเห็นวันนี้นะครับก็แบบ เยอะมากๆเลยนะครับออกอยู่กลางถนนกลางทางเลยนะครับทุกคนทางตรงนี้จะเป็นทางบนเขาเรียกว่าทางบนริมขอบสระนะครับผมซึ่งเป็นทางที่เราถมใหม่นะครับ สองข้างทางของเราจะปลูก ต้นไผ่เล็กๆไว้นะครับทุกคน เมื่อตอนเช้านะครับผมมาหาเดินผ่านมาดูนะครับก็ไม่มีเห็ดเกิดเลยนะครับพอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับฝนตก แล้วก็ตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็คือประมาณเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมก็ออกมาอีกนะครับมาดูอีกทีหนึ่งเห็ดบานเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน และนี่นะครับเราก็จะเก็บเอาแบบนี้เลยดอกไหนที่ถอนได้นะครับเราก็จะถอนออกมานะครับส่วนดอกไหนที่มันถอนยากๆก็จะใช้มีดนะครับในการปาดช่วยนะครับผม อยากจะบอกว่า เห็ดบานหมดเลยเสียดายมากนะครับตอนที่เรามาเดินหานะครับมัน อาจจะอยู่ใต้ดินมันยังไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าเห็ดปวกนี่นะครับสี่ชั่วโมงเขาถึงจะขึ้นครั้งหนึ่งนะครับทุกคนหมายถึงว่า ถ้ามันจะขึ้นก็คือสี่ชั่วโมงเขาจะขึ้นขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปเห็นก็จะโชคดีก็คือเห็นดอกตูมแต่ถ้าเราไม่เห็นก็คือจะเจอบานแบบนี้นะครับผม ซึ่งเขาโดนน้ำฝนก็เสียดายมากเลยนะครับเขาบานเพราะว่า ดินตรงนี้จะเป็นดินทรายนะครับถ้าถ้าสังเกตดีๆเขาจะเป็นดินทรายแล้วก็ดินเขาจะกระเด็นเข้าไปในดอกของ เห็ดนะครับผมเวลาล้างก็จะล้างยากนิดนึงและตรงนี้นะครับกลุ่มตรงนี้ที่เราหาตรงนี้นะครับก็ได้แค่นี้นะครับทุกคนก็ถือว่าได้หนึ่งหม้อแกงหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินหากันอีกนะครับว่าจะมีอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเจออีกหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาเดินไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่ที่อยู่หลังป่าอ้อยนะครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับทุกคน และนี่นะครับทุกคนก็ ป่าอ้อยไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆเลยนะครับทุกคนนี่บานเต็มไปหมดเลยนะครับนูนนะครับผมข้างในแล้วก็ยาวเข้าไปข้างในอีกเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนก็คือตัดสินใจไม่ผิดนะครับที่เดินตัดสินใจเดินมานะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เดินมาเลย วันนี้ก็เลยเดินมานะครับผม นี่นะครับเขาถูกฝนเขาก็จะบานแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน เนี่ยอันไหนดอกเละๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราขยำขยำแล้วก็ทิ้งแถวๆนั้นนะครับ เพื่อให้เขาเป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเปิดหาดีๆก็คือจะได้เยอะมากๆ อยากจะบอกว่าตรงนี้น่ะจากคลิปนี้ที่ผมเก็บไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอีกนะครับ ทุกคน แต่ว่าคลิปถัดมาผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นฝนตกแรงมากนะครับ ทั้งเก็บทั้งฝนนะครับผม นี่นะครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับ ทุกคน เต็มไปหมดเลยนะครับผม เก็บสนุกเก็บมันมากนะครับ ไม่มีใครมาเจอไม่มีใครมาแย่งเลยนะครับผมนี่ถอนง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดินเขาถูกฝนเนาะเขาก็จะชื้นเล็กๆอย่างนั้นก็ไม่ได้เอานะครับ เก็บไปให้เผื่อคนอื่นเขาจะมานะครับผม ก็ไว้ให้เขาเอาส่วนดอกใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ถอนเอาถอนเอาแบบนี้เลยนะครับผม เนื่องจากเขาถูกฝนเหมือนที่ว่านะครับ ก็คือกลีบดอกเขาก็จะหักง่ายหน่อยนิดนึงนะครับผม นี่นะครับถอนเอาถอนเอาแบบนี้เลยนะครับ สนุกมากเลยนะครับ เยอะมากๆเยอะจริงๆนะครับ ทุกคน ก็แบบคุ้มมากเลยที่เดินมาตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าแบบ บรรลุเป้าหมายนะครับ ที่ได้เก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเห็ดที่เราจะเก็บมาจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผมนี่นะครับ หลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหได้เกือบเต็มตะกร้าเลยนะครับ หลังจากที่ตอนแรกนะครับ เราเก็บได้แค่นิดเดียวเนาะแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหได้เยอะมากๆอันนี้ก็มาขูดขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ส่วนที่ขูดขาเสร็จเนี่ยครับดอกสวยมากๆ ส่วนอีกตะกร้านะครับ ยังขูดไม่เสร็จนะครับ ทุกคนเหนื่อยพอแล้วนะครับ ผมพักก่อน นี่นะครับเห็ดเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ